โอ้โห ควันออกอย่างนี้ฮุนได H1 นะครับ ฮุนได H1 นะครับสตาร์ทยาวสตาร์ทติดยากนะครับไหลกลับขึ้นเร็วทั้งหมด4หัวนะครับสังเกตว่าช้ากว่าคันเบนซ์เมื่อกี้นะฮะตอนนี้มาอยู่ตรงนี้แล้วครับ นี่ฮะอยู่นี้แล้วฮะนี่ครับ ถุงมือแล้วฮะก็สตาร์ทติดยากอ้าวดับ
บางวัน
เดี๋ยวขออนุญาตถามเจ้าของรถนะครับออกสื่อได้ไหมฮะ
สตาร์ทไม่ติดเลย ครับ ได้ได้
ออกสื่อได้นะครับไม่เป็นไรช่วงนี้ต้องขออนุญาตครับ
ครับ
<laughs> สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
มาจากที่ไหนฮะ
มาจากอ่อนนุชครับ
รถเป็นอะไรมานะฮะ
มันสตาร์ทติดยากนะครับเป็นบางช่วงควันดำเป็นบางครั้งที่เวลา
ควันดำ ครับ เวลาเร่งแซง
เร่งแซง
ครับผม
ครับ
สตาร์ทติดยากทีนี้ไอไหลกลับขนาดเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ควันดำนะครับสตาร์ทไม่น่าติดยาก เดี๋ยวลองไปไล่ดูอาการอื่นครับอาจจะเป็นมาจาก ตัวหัวปั๊มแยกก็ได้นะครับหรือว่า หัวฉีดน้ำมันมาน้อยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเล็งที่ตัวนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ฉีดฮุนได H1 นะครับได้ข่าวว่าร่วงเร็วหมดทุกหัวนี่เรา นี่นะครับปั๊บนี่โอ้โหนี่เร็วเร็วเร็วครับเร็วนะครับเอากดที นี่ครับอย่างเงี้ยครับร่วงเร็วปกติมันจะต้องลงช้าๆเนิบๆเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าดูอันนี้ครับหลังจากซ่อมครับรถอะไรนะ
ฮุนได H1
ฮุนได H1 นะฮะหลังจากซ่อมนะครับมันต้องกลับมานิ่งแบบนี้นะครับเดี๋ยวกดดูทีฮะอย่าเพิ่ง นี่ครับ ก่อนมานะครับโอ้โหร่วงแพทร่วงแพทเลยแล้วก็เดี๋ยวดูการฉีดครับ ฉีดดีครับ ฮุนได H1 ครับดูรอบครับ กดไปแล้วครับ นี่ครับข้างหน้าเป็นโค้งกดให้ดูทีเดียวพอ
แดงอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK กันอีกเช่นเคยนะฮะตอนนี้ก็มาลอง H1 A1 นะครับตอนแรกมาก็ แน่นอนครับ บูท ไม่ได้อย่างนี้นะครับคลิกดาวไม่มีแบบนี้แล้วก็ อะไรควันดำแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวพบกับผู้เชี่ยวชาญกันนะครับว่ารถเป็นอย่างไรมานะครับ สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับมาจากที่ไหนฮะ
มาจากอ่อนนุชครับ
รถเป็นอะไรมาครับพี่
ก็ควันดำแล้วก็ หัวฉีด สตาร์ทติดยาก
อ๋อมีร้านติดยาก
ครับสตาร์ทติดยากด้วยครับช่วง
แต่เห็นพี่ว่ามันค่อยๆเป็นใช่ไหม
ใช่ใช่มันค่อยๆเป็นบางครั้งครับ
เป็นบางครั้ง ครับแต่ว่าหัวฉีดพี่น่ะ นะฮะหัวฉีดของพี่เขานะครับ เก็บแรงดันไม่อยู่นะครับหนักกว่าเบนซ์คันข้างๆพี่เขาอีกที่มาพร้อมกันแต่เบนซ์นี่กลับไปตั้งแต่ครึ่งวันแล้ว
อันนี้วันหนึ่งเลย
อันนี้วันหนึ่งเลยนะครับเพราะเจอเทอร์โบด้วยเจออะไรด้วยนะฮะก็เช็คให้ครับหัวฉีดไหลกลับไม่ดีก็ทำการ เช็คล้างนะครับปรับซ่อมแล้วก็ตวงซีซีดู จนกลับมาเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ออกมาก็รถเป็นไงพี่อาการจากที่รู้สึกตอนนี้
ก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยครับ
ครับ
ดีมากครับ
มีอะไรฝากเพื่อนๆฮุนไดไหมฮะ
ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าใครสนใจจะ ล้างหัวจงหัวฉีดหรือมีปัญหาอะไรก็มาติดต่อช่าง ชื่ออะไรนะ
ช่างต้อครับ
ช่างต้อครับช่างต้อหัวฉีดแถวกาญจนานะครับ
ครับผม
ฝากด้วยครับ
ขอบพระคุณครับ ก็ฝากด้วยครับพี่ๆสนใจสอบถามนะครับก็เบอร์โทรด้านล่างนะฮะแล้วก็ Facebook Fanpage หัวฉีด BKK ร้านอยู่ถนนกาญจนาตลิ่งชัน คอมเมนต์มาไม่ค่อยได้ตอบนะครับแนะนำถ้าสนใจจริงก็ให้โทรมานะครับหรือว่า add ไลน์แล้วไลน์มาทิ้งไว้อันเนี้ยจะมีประโยชน์เพราะว่าผมจะได้อ่านย้อนหลังบ้าง ทำงานระหว่างวันก็จะไม่ค่อยได้อ่านนะครับเหมือนพี่ก็เห็นวันนี้ผมไม่ได้นั่งเลย
ไม่ได้นั่งเลยหยุด
ไม่มีใครได้หยุดพักเลย
ทั้งวันเลยครับ
โอ้โห
กว่าจะได้กินข้าวกัน
มาได้กินข้าว
บ่ายสามบ่ายสี่
ใช่แล้วเพิ่งออกจากโรงพยาบาลด้วยก็โรคนี้แหละเกี่ยวกับกระเพาะอาหารตอนนี้ดีขึ้นแล้วฮะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นแล้วครับ ยัง ผสมน้ำได้อยู่ผงโซดายังเสียวๆอยู่ สวัสดีครับ